ทักทายสบายดี SanMinifarm สวัสดีครับ พบพ้อกันคือเก่า มาลัดงัวครับนะ มาลัดงัว แต่ถ่ายควายไปก่อน เห็นไหม งัวควายลงจากสาใหญ่ครับนะ เตรียมอวยเมือ กลับมาเมือครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่อากาศดีครับนะ ท้องฟ้ามืดครึ้มครับ อากาศไม่ร้อนนะครับนะ นี่ทำไมแก้ว มีป๋องนะ นี่เห็นมาแล้ว ของแม่ห้วย ของไปได้เนี่ย หลายเจ้าอยู่ครับนะ คนนายก็น่าจะอยู่นี่คือกันนะครับนะ น่าจะอยู่นำกัน แม่กองหมู่นี่ครับนะ งัวก็อยู่ด้านล่างครับนะ ขึ้นมาก็แอคชั่นกันหน่อยครับนะ ไป ไป นี่ทีมงานหน่อยๆ อยู่ด้านล่าง <coughs> กินหยังน้ำลายเต็มปาก หย่ำหยังเนาะ ถุงยางวะ ทีมน้อยๆ ครับ เด็กๆ ขึ้นมาเด็กๆ นี่ครับนะ มีแม่แหล แม่ปิง มีแม่อ้อยครับนะ ป้อแนบก็มีนะครับนะ นี่แถวนี้ครับนะ มีหลายคอกครับ มันเป็นฝูงปล่อยไร่ทุ่งครับนะ แต่ก็บ่ได้ปล่อยขาดเลยนะ มันก็บ่ายๆ ก็มาไล่ลงน้ำอยู่ครับนะ เที่ยงๆ บ่ายๆ เพิ่นก็มาไล่ลงน้ำ กินน้ำอยู่ ยามแลงจั่งซี้ก็มาลัดกันเอาครับนะ เฮาก็ไปเบิ่งก่อนครับนะ ไปสำรวจเบิ่งก่อนว่ามาครบหรือเปล่านะครับนะ ส่วนที่นั่งอยู่สองคนนี่ก็พ่อรัฐกับน้องบีกับพ่อเตี้ยนะครับนะ เพิ่นมาก่อนแล้ว ส่วนพ่อทรายไล่งัวไปแล้วครับนะ ก็กลับบ้านไปลัดอยู่หัวดงครับนะ อุ้ย สุกแล้วครับนะ สุกแล้ว สุกแล้ว ครับ <coughs> ทางนี้แล้วกันครับนะ ดักหน้าเลย ผู้ใดมาแน่ จะเหลือของผู้ใดเนี่ยครับ เขามาเช็คกันนะครับนะ ทางขึ้นนี่แหละ ทางซ้ายนี่ของพ่อทรายครับนะ โอ้ นะครับนะ แต่ว่าหมู่ใหญ่อยู่พี้ ผู้ใดเนี่ย แม่น้อม น้อมบักหนาเลย SanMinifarm มันเอาเขาบ่ บ่เห็นเนาะกันเนาะ มีปลาพวกขาวของผู้ใด ไปเบิ่ง พ่อทรายนี่ครับนี่ พ่อทรายมาแล้ว สกายแล็บนะ ให้เบิ่ง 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 อ้าว บ่ทันเห็นของ SanMinifarm อยู่ครับ อยู่ไสน้อ น้อบัดนี้ บ่เห็นมานำหมู่นี่เนาะ เอ้ย ต้องมาแล้วแหม ขาวๆ พุ้น คุ้นๆ ครับ ขาวๆ พุ้นไกลๆ ให้เบิ่ง บ่เห็นครับ อยู่ไสใดบุบาดนี้ บ่เห็น บ่เห็น บ่ทันเห็นครับนะ เบิ่งก่อน ผู้ใดแน่อยู่นี่ เนี่ย แม่น้อมไปแล้ว แม่ก้อนนี่ครับ ไกลๆ บ่ปรากฏครับนะ ฮ้องแว่ๆ ของไผ อยู่ไกลๆ พุ้นมองครับเนาะ ของผู้ใดอยู่ไกลๆ พุ้น ห้องนี้ของ SanMinifarm หรือเปล่าครับนะ แต่ว่าขึ้นไปนำหมู่อยู่ครับ คือสิบ่เห็นครับนะ มันจะลงมาพุ้นบ่ครับ อยู่ไกลๆ พุ้น มันจะลงมากินน้ำหรือเปล่าครับพุ้น สิบ่เห็นเลย อยู่นี่บ่มีนะครับนะ งานเข้าแล้ว มายืนถ่าบ่เห็นงัวตัวเองครับนะ ให้เบิ่ง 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 นี่แม่ย้อยครับนะ ฮ้องอยู่เนี่ย ของผู้ใดไปเบิ่งก่อนครับนะ SanMinifarm บ่ทันเห็นครับนะ ไปอยู่คอกใด เอา ตัวน้อยๆ นี่คือของSanMinifarmเลย บ่มานำหมู่ เพิ่นสิไปไส ไปอยู่ป่าใด บ่เห็นนำหมู่เลยครับเนี่ย นี่เบิ่งฮ้องอยู่นั่น บ่แม่นของSanMinifarm บ่ กินไปนำกันอยู่ คือสิบ่มานำกัน บ่แม่นครับ บ่เห็นแล้วครับนะ โซนใดคือสิบ่เห็น บ่มีครับนะ บ่ทันลงมาครับนะ ขึ้นไปไกลบ่ คอกอื่นก็ลงมาครับนะSanMinifarm บ่เห็นอยู่นำหมู่ครับนะ มอไซค์ก็บ่ได้เอามาซะเด้มื้อนี้ บ่เห็น ไกลๆ ก็บ่น่าจะแม่น ว่าอยู่นำถ้าแม่กลมก็คือบ่เห็นครับนะ บ่หลายครับนะ บ่เห็นครับนะ สรุปแล้ว ทางปุ้นก็คืออยู่ มาลัดอย่างดี บ่ฟ้าวลงมาเบิ่งครับ บ่เห็นงัวเจ้าของครับนะ หายไปไสบ่เห็นครับนะ มีแต่งัวพ่อพันธุ์นี่ พ่อพันธุ์แม่กลมก็อยู่ไกลๆ ครับ แต่ท้าย SanMinifarm บ่เห็นเลย ไปลงทางใดบ่มื้อนี้เนาะ เข้าป่านี่บ่ คือจั่งใด เดี๋ยวต้องไปนำหาซะก่อนครับนะ นี่บ่เห็นเลย ด้านนี้ก็บ่มีครับนะ แต่ว่าไปอยู่พุ้นนะครับนะ ไปก็ไปนำกันอยู่ เห็นไปกินพุ้นอยู่ แต่ว่าตอนกลับมานี่คือบ่เห็นซั่นเด้เนาะ บ่เห็นเลย ตกทีบได้อีก งัวฝูงก็เต็มอยู่ บ่เห็นงัวเจ้าของ เห็นแต่งัวทีมงานครับนะ งัวเจ้าของอยู่ไสบุนี่ ย่านได้ไปนำหาอยู่ครับบัดนี้ งานเข้าแล้ว นี่ฮ้องแบ้ๆ นี่บ่เห็นครับ บ่ผันมาครับนะ ไปกินไสคือสิบ่เห็นครับนะ นี่ฮ้องอยู่นี่ บ่ปรากฏ กลับไปถามเปเล่ครับ งัวบ่เห็นว่า ขี่เบิ่งงัวให้หน่อยอยู่ อีหยังวะ งัวบ่เห็นวะ บ่ฮู้ครับ งัวผมบ่ทันเห็นครับ ไปตามหางัวกันครับ ทางนี้บ่มีเห็นบ่ เป็นหยัง หยิบหาหยัง เห็นงัวบ่ หางัวน้อยบ่เห็นฮอดหมดหมู่แม่นบ่ แม่นบ่เห็นตัวงัวน้อย มันอยู่นี่เด้ บ่หมู่ลงมาต้องพ้อกัดแท้
มันสิลงมาหาพี่
ฮะ เดี๋ยวไปขี่ไปส่องกันจักหน่อย โอ้ ครับ นำหาว่าซั่นครับ นี่ อยู่นี่นะครับ ตอนกลางวันนี่ประมาณกินน้ำมาลงมานี่ครับนะ แล้วก็หาบ่เห็นครับ สุดท้ายพู้นครับ เห็นแล้ว หมู่เขากลับมาแล้วครับนะ แต่ตัวเองอยู่พู้นครับนะ พู้น เห็นแล้ว แม่นครับนะ ตะเวนบ่มี บ่กลับเลยครับนะ กินอยู่นี่เฉยครับนะ โอ้ ไปไล่ครับนะ แสดงว่าลงมาบ่ทันหมู่ครับนะ พุ้น อยู่ไกลอยู่ครับนะ ลงมาบ่ทันหมู่ เขาก็ไล่ไปก่อนครับนะ กลายเป็นบ่ทันหมู่เลยพุ้น หมู่ปะขึ้นไปแล้วครับนะ อยู่คนละฟากเลย นี่ครับ บ่เป็นหยังครับ เด็กอยู่กับพุ้น เพิ่นอาจจะมาจากหมู่พุ้นครับนะ ขึ้นไปสูงครับนะ ฟากพุ้น หญ้ามีอยู่ทางพุ่นครับนะ เห็นได้พุ่นแล้วเพิ่นก็สิลงมาซ่าครับนะ บ่ทันหมู่ ก็หมู่เขาลงมาทางนี้ครับนะ ลงมาด้านนี้นะครับนะ แล้วSanMinifarmอาจจะขึ้นมาทางนี้ครับ ต้นซำสาใหญ่ล่ะ ขึ้นมาทางขวาครับนะ ก็บ่เห็น เห็นแต่พุ่นละ อยู่กับของ อาจจะมานำแม่สึ่งครับนะ แม่สึ่งพ่อเจตไปพุ่นครับ บ้านโนนสูงครับนะ อาจจะไปนำเขาพุ่น ก็บ่เป็นหยังครับนะ บ่ได้มีปัญหา เพราะว่าSanMinifarmมาเร็วอยู่ครับนะ 4 โมง ว่าจะกลับก็มืดแล้วครับมื้อนี้ อยู่ไกลปานนี้ มืด <laughs> อยู่ด้านทิศตะวันออกของทำเลทุ่ง ทุ่งทำเลหนองใหญ่เฮานี่ครับนะ ถือว่ามืดแน่ๆ เลยวันนี้ ออกมาเร็วอยู่ ใจเย็นบ่ได้ครับนะ เห็นว่างัวครบ งัวครบนี่ คิดว่าอยู่ในบันฝูงกลับนะ สิบ่มีปัญหาที่ใดๆ เลยออกมาครับพี่ ก็บ่ได้ผิดคาดปานใดครับนะ มันเคยมาอยู่แล้วนะครับนะ พุ้น อยู่ในฝูงของบ้านโนนสูงครับ อยู่ไกลๆ เพิ่นเคยมาทางนี้อยู่แล้ว มันอาจจะขึ้นมาปกติของเพิ่นครับนะ ก็มีหญ้าเนี่ยครับนะ ขึ้นมาไกล อากาศบ่ฮ้อน งัวน้อยก็บ่เป็นห่วงปานใดครับนะ ไว้ไล่กลับเอา กินน้ำกลับพอดีครับ ไปเรื่อยๆ ครับ บ่ฟ้าวครับนะ ข้อดีคือได้กินหญ้าไกล <laughs> ย่างไกล แต่ว่ามันสิค่ำเนี่ยครับ ข้อเสียครับนะ ข้อดีคือเพิ่นไล่ตะคอกเจ้าของก็ดีอย่างครับนะ เพราะว่างัวน้อยเห็นบ่ค่อยแข็งแรงครับนะ ไปคอยย่างไปเรื่อยๆ เอานะ ว่าจะให้เปเล่มาหาให้ก็ส่งสิยากๆ แน่ครับนะ เพราะเปเล่ก็ไล่งัวอยู่ เลยมาเองดีกว่าครับนะ นี่ มาอยู่พี้ครับ มาไกลซะเลย นะ อากาศบ่ฮ้อนครับนะ มาไกลได้บ่เป็นหยังครับนะ น่าจะอยู่โซนนาตะพอลิดนี่ครับนะ แถวนี้ เอาเร็วเร็ว เอาเร็ว สนหมู่นะครับ พ่อหมู่ พ่อหมู่บ่สนไผครับ นี่หญ้าก็มีครับ โซนนี้ นี่นะ พอได้กิน มีฟาง มีหญ้าครับนะ ไคแน่อยู่ ด้านบนก็มีคือกันครับ แต่งัวควายลงประจำครับ อยู่นี่ก็อาจจะมีมาบ่ประจำปานใดครับ แล้วมีบ้านโนนสูงมันก็ไล่กายไปกายมา ควายก็อยู่นะครับนี่ ยามกลางวันนี่ควายก็อยู่ แต่เพิ่นบ่ลงนำเขา เพิ่นอาจจะขึ้นไปพู้นล่ะครับพุ้น มันจะลงมานี่ล่ะ ไปไป อิ่มส่ำใดเอามาไกลนี่ โอ้ หญ้างานนี่ครับนี่ จุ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  ปอตอนค่ำ ไปเร็ว ไปเร็ว กลับเร็ว ค่ำเร็ว นี่ครับ ครับ เฟืองก็อ่อน แดดก็บ่ฮ้อน มื้อนี้บ่ฮ้อนเบิดมื้อนะมื้อนี้นะ ปะ ปะ กลับเร็ว กลับเร็ว กลับ กลับ ย่าง ย่าง บ่มีหยัง มีแต่แส้ เห็นบ่นี่ แส้ กินบ่ กินบ่แส้นะ เอ๊ะ กินเสยบ่ ไป มีแต่แส้นี่ กินบ่นี่แส้นี่ อยากไหมแส้อยู่บ่ กินเสย อ่ะ กินบ่ไม้แส้นี่ เอ๊ะ กินกันหรือยัง กินไม้เรียวหรือยัง กินทุกตัวไป ไปเร็ว ไปเร็ว กลับเร็ว ไป ไป ค่ำแล้ว อุ้ย สวงยังบ่เต็มอยู่ ย่าง ย่าง มาบักไกล พากันย่างหลายโพด ให้เบิ่ง ลืมบอกไปนะครับนะ ตอนเช้านี่ฉีดยาให้ โอ้ บกไป ยาลดแล้วมั้ง ถ่ายพยาธิให้ เออ ลดแล้ว น้ำยาซึมไปแล้ว <laughs> ถ่ายพยาธิกับบำรุงให้เพิ่นนะครับ เออ ให้เกาคอจักหน่อยนะ เกาคอจักหน่อยนะ ไป โชคทวี ไป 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 เมือละ ไป ไป ไปเร็ว ไป ไป กลับ กลับ อู้ ไปเร็ว นี่ก็มันจะติดละมั้งครับนะ เห็นนอนดุครับนะ นอนบ่อย แม่คำแพงครับนะ แล้วก็อาการเป็นสัดของแม่ทอฝันครับ จักเป็นจั่งใดครับนะ นี่น่าจะติดแล้วครับ แม่แดงครับนะ แดงน่าจะติดแล้ว ไป ไป ไปเบิ่งอาการ เบิ่งการกินหญ้า เบิ่งการนี่ น่าจะติดแล้ว แม่นี่บ่มั่นใจครับนะ ติดสองแม่นี่ก็น่าจะ คำแพงนี่ก็น่าจะติดแล้ว เอ้ย เมือเร็ว มันค่ำมาเลยนี่ เอ้ย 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 มาเร็ว มาเร็ว เอ้ย ลุงพ่อนี่บ่ทันเห็นผสมนะครับ ทวีทรัพย์คือกันครับนะ ที่เห็นสองแม่เท่านั้นแหละครับนะ เราเบิ่งกันไปครับนะ ไป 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 เอ้ย เอ้ย ครับ เอ้ย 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 เอาแล้ว อุ้ย บ่เมือบ่ เอ้ย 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 ไป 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 เสียได้นี่ เสียได้นี่ ไป นี่ครับ มันเป็นตุ่มครับ เอ้ย เอ้ย เป็นพยาธิ เฮ้ย ผิวหนังครับนะ เฮ้ย นี่ก็ผอมลงครับ น้ำนมก็ลดครับนะ กินของพิษของแสลง กินมอนนะ ไป นมบ่แซ่บ เอ้ย เดี๋ยวมีแน่เลยครับนะ เอ้ย ไป เอ้ย เอ้ย นี่ นะ ได้เวลาอวยกลับแล้วครับนะ ไล่เต็มที่ซะก่อนครับนะ ไล่ลงกินน้ำนี่นะครับ หนองใหญ่ แล้วก็จะกลับกันนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับนะ พ้องัวแล้ว <laughs> ว่าแต่สิบ่เห็นครับ ก็คิดว่าคันบ่เห็นอยู่นี่ก็สิกลับไปเบิ่งต้นสายพุ้นละนะ ว่าเพิ่นอาจจะเข้าป่าสะแบง แต่สุดท้ายแล้วก็เจอครับนะ อยู่ เป็นออก ลงทำเลไป ทำเลถูก เอ้ย กลับดู คลิปนี้พอส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ